สวัสดีค่ะคุณครูวันนี้มาทำการบ้านค่ะ
โอเคเราจะเขียนเลข 1 ถึง
วันนี้คุณครู
30นะคะอ่ะเริ่มเลยเขียนเลข 1นะคะ
หนึ่ง
อ่ะ นับไปด้วยนะ หนึ่ง ต่อไปเลข 2เลข
สอง
3
เลขสาม
เก่งมากเลข 4
เลขสี่ แล้วก็อะไรอีก
4แล้วอะไรคะ
สี่แล้วห้า
5แล้วก็
ห้าแล้วก็หก
6แล้วก็
หกแล้วอะไรอ่ะ
6แล้วอะไรคะ
หกแล้วแปด เจ็ด
7แล้วก็
เจ็ด แล้วก็ แปด
ต่อเลยค่ะ จะได้ไม่ลืม
แล้วก็เก้า
ต่อเลย 10
สิบ
10มี 1กับอะไรคะ
มีหนึ่งกับสิบ
1กับ 0
หนึ่งกับศูนย์
10แล้วก็อะไรคะ
สิบแล้วก็11
11แล้วก็
แล้วก็12
เขียนเลยค่ะลูก12แล้วก็13ใช่ไหม
12 13
13มี1กับ3ไม่ใช่3กับ1นะคะ1กับ3
หนึ่งกับสอง
ใช่คราวนี้เขียนเรียงไปท่านนู้นด้วยอ่ะเขียน14เริ่มตรงนี้แล้วเราต้องเรียงไปด้านนู้นนะ อ่ะ
เจ็ด
13แล้วก็14ใช่ไหม อ่ะเขียนเลย คุณครูดูอยู่นะคะเนี่ย
14เลขสี่ใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ14มี1กับอะไร
มีหนึ่งก็ดี
1กับ4เขียนเลย1กับ4แล้วก็
แล้วก็หก
6เหรอ14แล้วทำไมมันลดลง14แล้วอะไร
ที่แล้วห้า
15
7 5
ต้องพูดเลขตัวหน้าด้วยนะคะเดี๋ยวได้เงินค่าขนมลดลงนะจากจะได้15บาทเหลือ5บาทเลยนะ15แล้วอะไร
15แล้วก็จุดหก มือหนึ่งกอง
เก่งแฮะ16แล้วอะไรคะ
16และ แล้วก็7
10อะไรคะ
10
17เขียนยังไงอันนี้16ไปแล้วนี่ทำไมเขียนเหมือนกันล่ะ
ไม่ได้ เขียนใหม่
เขียนใหม่เลยไม่เป็นไร
ถูกไหม
ลองเขียนอย่างนี้ ค่าใหม่เอาเขียน17ตรงนี้ใหม่17มี1กับ7ต่อไป17แล้วอะไร
17 ลบ 8
8เหรอต้องมีอะไรด้วยต้องพูดว่าอะไรด้วย18
18
ถ้าพูด8อย่างเดียวก็ได้เงินขนมแค่8บาทนะแต่ถ้าพูด18ได้เงินค่าขนม18บาทเลยนะต่างกันเยอะนะ อ่ะ เขียนเลย18มีอะไรบ้างคะ
มีเลขหนึ่ง
กับ
กับแปด
เก่งมาก ต่อไป10อะไร
9
เก่งมากเขียนเลย
คุณยายอยู่ไหนอ่ะ
คุณยายอยู่ข้างนอก19แล้วอะไรคะ
แล้วก็
19แล้วอะไรคะ ยี่อะไรยี่อะไร
20
20มีอะไรคะ
มี1
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย20มีอะไร
ปี12
มีเลขอะไร
มีเลข2
2กับ 0อ่ะ
0
มาเมื่อยอ่ะ2กับ0อ่ะเขียนต่อค่ะเขียนต่อ20แล้วอะไร
อย่า 20แล้ว ก็12
ไม่ใช่12ลูก20แล้วก็21
21
มี2กับ1อ่ะ ฝึกไปลูกฝึกไปเก่งมาก เวลาไปซื้อขนมจะได้จ่ายตังค์เป็นนะ อ่ะ21แล้วอะไรคะดูต่อเลย
แล้วก็ ครูขา12ค่ะ
12อะไรยี่
22
เอาเขียนเลย อ่ะ22แล้ว20อะไรต่อ
แล้วก็3
ต้องพูด23ด้วยเดี๋ยวได้เงินแค่3บาทนะ
23
โอเคเอา23ซื้อขนมได้เยอะเลยทีนี้อ่ะป่ะ ถ้าพูดเลขถูกเราก็จะได้เงินซื้อขนมถูกนะ เอาเร็วๆเขียนเลย
23
ใช่23มีเลข2กับอะไร
ค่ะ3
ใช่โอ้โหเก่งขึ้นทุกวันนะเราเนี่ยฮะ ดูโอ้โหมั่นใจเลยทีนี้ อ่ะต่อไป
ครูก็
ต่อค่ะ23แล้วอะไร
นั่น
23แล้วอะไรคะ
แล้วก็แชร์
อ้าวเดี๋ยวได้เงินน้อยนะ <laughs> พูดให้ถูกเลขนะ23แล้ว
23และ P
อ้าวได้4บาทเลยนะถ้างั้นน่ะแบงค์20ไม่ได้นะ ต้องพูดว่าอะไร
10
เอ้ย10เหรอดูดีๆ
ที่14
ต้องพูดเลขให้ถูกนะไม่งั้นเราก็จะได้เงินไปกินขนมน้อยนะ24มีอะไรคะ มี2กับอะไร
มี2กับ4
เอาเขียนให้คุณครูดูเขียนเป็นหรือยัง โอ้โหแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วเร็วเหมือนกันนะเนี่ย24แล้วอะไรต่อคะ
แล้วก็15
อ้าวงั้นได้เงินไป15บาทพอนะ ต้องพูดเลขให้ถูก
ขมุน
20อะไร เลข2แล้วต้องเป็นยี่และ20อะไร
25
อ่ะไป ต่อเลย25แล้วอะไร20อะไรต่อ
แล้วก็16
16ได้เงินไปแค่16บาทซื้อไข่เซอร์ไพรส์ไม่ได้นะ ต้องได้เงินเท่าไหร่ ดูตัวเลขดีๆ มันเป็นเลข2นำหน้ามาทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเป็น20อะไร20อะไร พูดดีๆ
26
โอเค จัดไปค่ะ อันนี้ได้เงิน เอาตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ ตรงนี้ เขียนตรงนี้26 มี2กับอะไรคะ
กับ6
2กับอะไรคะ ต้องเขียนชิดๆกันหน่อยนะ เอาต่อไป26แล้ว20อะไรต่อ26แล้ว20อะไรต่อ
แล้วก็แต่
อะไร20อะไร
27
ต้องมี20นำหน้าด้วยนะตัวเอง เดี๋ยวได้เงินไปกินขนมน้อยไม่พอซื้อนะ27มี2กับอะไร
มี
เขียนให้ถูกลูก
ไม่ถูก
ไม่ถูกไม่เป็นไร เดี๋ยวขออนุญาตฆ่าทิ้งแบบนี้นะคะ น้องเขียน27ตรงนี้ค่ะ27มีอะไรกับอะไร
มีกระจอง
มีอะไร มีอะไร
มีกระจอง
2กับอะไรคะ
กับแต่
ต่อไป27แล้ว อะไรต่อ
และแปด
8อย่างเดียวเหรอ มี2เนี่ย
มี2กับ8
ยี่อะไร
28
เก่งมาก ไป
รู้เลยปะกบ
ต่อไป28แล้ว20อะไรต่อ
แล้ว ก็13 10
ยี่
21ไม่ใช่
ยี่
29
เลข9เขียนยังไง เลข9เขียนยังไงนั่นมันเลข 8ต้องมีสมาธิหน่อยนะอ่ะเอาเขียนตรงนี้
ก็ยังไม่ใช่
เลข9มา เขียนเลข9เอาเลขสุดท้ายคือ
คือ13
13อะไรเราเอาใหม่เห็นตัวหน้าก่อนอ่านตัวหน้าก่อนด้วยนะ
13
3อะไร
3กับ4
30
30
เราต้องดูตัวหน้าก่อนนะมามิรู้เปล่า
กด
30มี3กับอะไรคะ0พูดด้วยค่ะ
2
โอเค ชูให้คุณครูดูหน่อยลายมือที่เขียนนะ ลุกขึ้นมาเร็วๆเดี๋ยวกล้องหมดเวลาลูก
ค่ะ
เดี๋ยวกล้องมันหมดเวลาเดี๋ยวแม่จะส่งไม่ได้ถือ อันนี้คือเลข1 ถึง 30ของน้องมามีนะคะ